ใช่ และนี่คือการแข่งขันประลองความเร็ว
ว้าวเท่สุดๆ
งานนี้ใครอ่อนแอก็แพ้ไป
จีจี เลิกดูทีวีได้แล้ววันนี้ยังไงเราก็ต้องทำงานให้เสร็จ
ตื่นเต้นจริงๆท่านผู้ชมเชียร์ใครกันบ้างคะ
ขอดูอีกแป๊บนะ
เอาละมาให้กำลังใจเหล่านักแข่งกันนะครับ
เฮ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เราคงทำภารกิจของคุณไม่สำเร็จแล้วล่ะครับ
ก็ได้ รีบๆไปทำภารกิจให้เสร็จกันเถอะ
อยากรู้จังคราวนี้จะเจอไดโนเสาร์ชนิดไหนกันนะ
เอ้ย ถ้าเกิดมีไดโนเสาร์ขับรถได้ก็ดีอะสิ
ยุคนั้นมีรถที่ไหนล่ะ
แต่ถ้ามี ฉันก็อยากลองแข่งกับไดโนเสาร์นะ
เฮ้เลิกพูดไร้สาระแล้วไปทำงานสักที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละไหนดูซิว่าเป็นไดโนเสาร์อะไร เออนี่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 เขามังกรเหรอโอ้ ว้าว เขาใหญ่อะไรเบอร์นี้ ดูแล้วน่าจะเป็นของควายตัวใหญ่ยักษ์
ฝันไปเถอะ
หืม
ในยุคไดโนเสาร์ไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่คงเป็นไทรเซราทอปส์นั่นแหละ
เออวูดดี้ ความเจ๋งของเรื่องนี้ก็คือ ถ้ายังไม่มีบันทึกในฐานข้อมูล แปลว่าเราอาจเป็นคนแรกที่ค้นพบมัน